สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ ต่อไปนี้เฮาก็สิได้พบพ้อกันเรื่อยๆล่ะค่ะ ท่านผู้ชม มีบางคอมเมนต์เนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เป็นหยังช่องบ่าวหน่อง คือบ่เฮ็ดช่องเดียวกันกับสาวแหม่ม สาวแหม่มอยากเปิดช่องเป็นของเจ้าของเองค่ะท่านผู้ชม เพราะหยัง สาวแหม่มอยากมาแบ่งปันความฝัน หรือเลขธูป เลขต่างๆ ที่ว่าสาวแหม่มได้มาจากหม่องดีๆ เนาะค่ะ สาวแหม่มอยากมาแบ่งปันท่านผู้ชมค่ะ เลยบ่อยากเปิดนำกันนะคะ อยากเปิดอีกช่องนะคะ บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าหยัง สาวแหม่มก็เอาคนละเลขคนละหม่อง ลางเทื่ออาจจะเป็นหม่องเดียวกัน แต่ว่าจุดธูปคนละอันนะคะท่านผู้ชม ช่องสาวแหม่มก็จะบ่ค่อยได้เอาของบ่าวหน่องมาลง และช่องบ่าวหน่องเองเพิ่นก็บ่ได้เอาของสาวแหม่มไปลงเนาะค่ะ ก็คือจะลงไผลงมันเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมแบ่งเวลามาเบิ่งสาวแหม่มนำแหน่เด้อค่ะ ช่องน้องใหม่ค่ะ <coughs> เพื่อว่าสาวแหม่มสิได้เป็นมีกำลังใจไปเฮ็ดช่องเรื่อยๆ ไปนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวแหม่มสิมาหยัง สาวแหม่มสิมาโชว์ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านนี่มีคนถืกมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นเพิ่นแปลเลขเนาะ บางคนก็แปลอาจจะแปลตัวเดียว ปฏิทินอันนำกัน แต่ว่าแปลบ่เหมือนกันนะคะ สายตาของคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะ มันอาจจะหนึ่ง อาจจะเป็นโชคเป็นดวงของไผของมันเนาะค่ะ ดูเหมือนกันแต่แปลเลขอาจจะไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สาวแหม่มกะจะได้เอามาให้ท่าน ขอโทษนะคะ แบบมันคันหลังนะคะ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพื่อว่าสาวแหม่มเบิ่งกับท่านผู้ชมเบิ่งอาจจะเป็นคนละโต ก็ให้ท่านผู้ชมแปลเบิ่งเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะ ของหลวงปู่สวง ผู้บันดาลโชคลาภ งวดวันที่ 16 กันยา 65 เนาะค่ะ หลวงปู่สวงนี่เพิ่นบ่ได้ให้แค่โชคทางการเสี่ยงดวงนะคะ เพิ่นให้ด้านการทำงานนำค่ะ ค้าขายเนาะ หลวงปู่สวง ผู้บันดาลโชคลาภแก่ลูกหลาน บ่ว่าสิเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศนะคะ เพิ่นก็คนฮู้จักเพิ่นทั่วโลกเนาะค่ะท่านผู้ชม หลวงปู่สวงเนาะค่ะ สาวแหม่มก็ว่าจะไปอยู่ค่ะ ถ้าฝนบ่ตก อยู่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ เห็นชัดบ่คะท่านผู้ชม เดี๋ยวสาวแหม่มจะเบิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวแหม่มสิแปะให้ชัดๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิแปะไว้อีกชัดๆ แต่สาวแหม่มก็มีแปลเลขมาให้อยู่ค่ะ หลวงปู่สวง ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ ช่องสาวแหม่มเนาะ ขอให้รับโชคไปนำกันเนาะค่ะ รวยๆ ปังๆ บ่ว่าสิด้านการเสี่ยงโชคหรือค้าขาย การทำงานเนาะค่ะ ค้าขายก็ให้ร่ำรวยเนาะค่ะ มีกำไร มื้อละหมื่น มื้อละแสน ถ้าว่าทำงานก็ให้กิจการหน้าที่การงานรุ่งเรืองเนาะค่ะ ราบรื่นเนาะค่ะ ซื้อหวยก็ให้ถูกกันทุกคนเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตัวเลขที่สาวแหม่มคัดแปลออกมาจากไอ้ปฏิทินเนาะค่ะ ก็ให้สาวแหม่ม โอ้ยค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ว่าสิตรงใจท่านผู้ชมบ่ แต่อันนี้คือสาวแหม่มได้คัดออกมาให้เบิ่งล่ะค่ะ มีเลขหยังแน่ มี 276 นะคะท่านผู้ชม 276 976 936 236 เนาะค่ะ 270 246 เลขอาจจะหลายหางนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมก็เบิ่งค่ะ มักตัวใดก็ตัดเล่นเบิ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวของสาวแหม่มเอง สาวแหม่มมัก 76 ค่ะ 76 กับ 26 62 เนาะค่ะท่านผู้ชม 76 67 46 ก็มักค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมมักตัวใดก็ลองสายตาเบิ่งแต่ละคนเนาะค่ะ เบิ่งว่ามันสิได้คือกันกับสาวแหม่มบ่ แต่ว่านี่ก็สาวแหม่มแกะออกมาให้ล่ะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ลองเบิ่งเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวง ผู้บันดาลโชคลาภ บ่ว่าสิเป็นเรื่องเสี่ยงโชค ถูกหวย เรื่องการเรื่องงาน เรื่องค้าขาย หลวงปู่เพิ่นเมตตาล่ะค่ะ เพิ่นเมตตาลูกหลานสุผู้สุคนเนาะค่ะ หลวงปู่สวงผู้บันดาลโชคลาภ สาวแหม่มก็ไปขอเพิ่นไว้อยู่ค่ะ ปู่น่ะ สาวแหม่มไปเทื่อแรกที่ไปเปิดช่องเนาะค่ะ ก็บอกว่าปู่ ไอ้สาวแหม่มบ่ได้มาขอเรื่องโชคลาภเด้องวดนี้ รอบนี้ สาวแหม่มว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ตอนเปิดช่อง สาวแหม่มมาขอให้สาวแหม่มผ่านกฎยูทูบเนาะค่ะ สำเร็จละค่ะท่านผู้ชม ปู่ให้โชคละค่ะ ขั้นต่อไปก็คือ สาวแหม่มต้องใช้ความพยายามของสาวแหม่มที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ ปู่เพิ่นได้มอบให้แล้วค่ะ สาวแหม่มเชื่อค่ะเรื่องนี้ เรื่องโชคลาภ ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเองเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปท้อเนาะค่ะ สู้ค่ะท่านผู้ชม สู้ งวดนี้อาจสิบ่เป็นดวงของเฮา แต่ว่าสักมื้อหนึ่งมันต้องฮอดมื้อของเฮานะคะท่านผู้ชม แม่นบ่ได้หลายก็ได้น้อย เรื่องนี้เนาะ มันว่ากันบ่ได้ บุญวาสนาเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะถูก เฮาหมายถึงว่าเห็นผู้อื่นอาจจะถูก 12 ล้าน 60 ล้านเนาะ งวดว่าหั่น ฮอดมื้อเดี๋ยวเฮาก็ได้เองค่ะท่านผู้ชม มันต้องรอจังหวะและเวลาเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กันยานี้ ท่านผู้ชมคนใดมาชมช่องสาวแหม่ม ขอให้ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนรับโชคไปนำกันค่ะ รวยๆ หมานๆ เฮงๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวแหม่มโชว์เลขอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ครั้งแรกที่สาวแหม่มโชว์เนาะค่ะ แต่ว่าเห็นเขาว่าเขาได้มาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม 276 ค่ะท่านผู้ชม 276 976 936 236 270 240 เนาะค่ะ ตัดเลนเบิ่งนะคะ สาวแหม่มก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดเลนมักตัวใด หรือบ่มักก็แกะเบิ่งในปฏิทินใหม่ได้ค่ะ เดี๋ยวสาวแหม่มสิแปะไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สายตาคนเฮาอาจจะบ่เหมือน เห็นเหมือนกัน แต่อาจจะมองเลขไม่เหมือนกันเนาะค่ะท่านผู้ชม สาวแหม่มแกะออกมาให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ ก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเนาะค่ะ ในการรับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะ ก็เอาไว้แปะไว้เป็นแนวทางเบิ่ง จดๆ ไว้เบิ่งค่ะ เพื่อฮอดมื้อเฮาอาจสิมาไล่ๆ เบิ่งว่า เอ๊ะ เลขนี่มันถืกใจเฮาบ่ มันตรงใจเฮามากบ่ ค่อยจั่งเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสาวแหม่มก็ต้องหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ หาสิ่งดีๆ มามอบให้ท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อาจจะยังบ่ทันได้เก่งคือช่องอื่น แต่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งช่องสาวแหม่มค่ะ ช่องน้องใหม่ ตัวใดขาดตกบกพร่อง สาวแหม่มก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้นะคะ จะคอยพัฒนาการโชว์ตัวเลขหรือให้ตัวเลขไปเรื่อยๆ นะคะท่านผู้ชม เพิ่งหัดนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดสำหรับท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าสาวแหม่มว่ามันบ่น่าจะเกินความสามารถเนาะค่ะ สาวแหม่มจะไปหาตัวเลขเด็ดๆ ฝันแม่นๆ ฝันดีๆ หรือว่าจุดธูปสถานที่ต่างๆ ที่เป็นที่เคารพเนาะค่ะ ที่พึ่งทางใจของเฮาเนาะค่ะ สิเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นคลิปฝัน คลิปตัวเลขจากทางไกล บ่ว่าสิเป็นเห็นหน้าหรือบ่เห็นหน้าของผู้เพิ่นให้ความฝันมาเนาะค่ะ ล้วนแล้วแต่เพิ่นเมตตาที่จะให้สาวแหม่มมาเป็นสะพานบุญได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวแหม่มขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาวแหม่มค่ะ ช่องสาวแหม่มขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ผู้ใดมาชมช่องสาวแหม่มขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะคะ งวดวันที่ 16 กันยา 65 ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนรวยๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ สาธุ สาธุ สวัสดีค่ะ